เอายกมือไม่ใช่ไหมคนเนี้ย
อาจารย์ ผมคิดว่าผมจบแล้วนะครับ
บ้า
ครับตั้งแต่ผม มาทำมาทำมานี่มันมันคล้ายว่าจิตมันมันมีอะไรบังหมดเลยผมมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย นี่ผมก็เอ๊ะทำไงทำไมน้อยใจจริงพอเกิดมาชาตินี้ไม่ไม่เหมือนเขาสักคนเลย ทำไมถึงอภัพอย่างนี้เออ หูก็ไม่ดีที่อาจารย์เทศวันก่อนนะครับอาจารย์ให้ธรรมะไป ไปฟังนะครับ เออผมก็ไปปล่อยพอไปหมดประชุมนี่แล้วก็ไปไปเปิดฟังเลยฟังโอ้โห มันตรงกับใจผมเลยครับ ที่ผมอยากจะรู้นะอาจารย์บอกเออดูจิตไงครับผมถามอาจารย์นะครับอาจารย์บอกว่าเออ ก็เอา ไอ้ความรู้สึกกันเนี่ย เอออาจารย์ตรงนี้เออผมก็ว่าคิดว่าเออความรู้สึกนี่มาดูจิต แล้วเอาสติ เข้าควบคุมอีกทีหนึ่ง เออไปเปิดเปิดตั้งแต่หน้าแรก ประมาณเที่ยงคืนครับผมผม ตื้นตันใจหมดเลย ร้องไห้เลยผมอ่ะ โอ้ยไม่เป็นอย่างนี้ ตายเงินร้อยล้านผมยังไม่เอาเลยอาจารย์ครับเออในข้อแรกเงินร้อยล้านนะผมไม่เอาเลย โอ้ยมัน ตื้นใจน้ำตาไหลแล้วโอ้ผมเนี่ยมันเต้นแรงจริงเลยปึ๊ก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 ผมว่าเอ๊ะ ผมเป็นโรคหัวใจด้วยนะก็ว่าเออที่หมอพาผมมาเนี่ยเออมันจะเกี่ยวกับโรคนี้หรือเปล่าวะ ประมาณสัก ห้านาทีห้า ที่เต้นเลยนะครับเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บแรงเลยแล้วก็หายเงียบ ไม่เอาเลยโอ้ผมก็มารู้โอ้โห นี่แล้วที่อาจารย์บอกอาจารย์บอกโอ้ยดูจิตดูจิตคือจิตนี้เอง โอ้ตอนแรกก็ดู ดูไงก็ไม่เห็นครับแล้วฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยแล้วก็จิตจอที่พระอาจารย์เทศ สอนนะครับ ฟังไป มันเกิดขึ้นมาเองเลยโอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้พูดอะไรเลยโอ้โหอยู่คนเดียวเนาะในเต็นท์นะครับ โอ้ ย จริงๆนะมันปิดปิติอะไร สุดๆเลยโอ้ยตอนเกิดมาไม่เคยมีอย่างนี้เลย โอ้ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาผมก็มาเดินจงกรมเดินอะไรไม่มีอะไรเลยครับว่างหมดเลย ครับเดินจงกรมนั่งสมาธิเอ๊ะทุกทีมันมีนะจิตแต่มันคล้ายๆว่าจะมีอะไรลองลงเอ่ออย่างไรก็แบบพื้นดินใหญ่เลยนะมันอยู่และไอ้ไอ้จิตที่ว่าปรุงแต่งน่ะ เออมันค่อยจะมามัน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 ปนมาก็เออ คิดให้ ผมเคว้นะเออผมบอกไม่เอาไอ้นี้ไม่เอาไม่ใช่ของจริง ผมก็จ้องด้วยตัวนั้นแหละตัวที่กระด้างนิ่งเนี่ยนะ ครับนิ่งนิ่งแล้วก็ฟังฟังธรรมะอาจารย์ไปเรื่อยๆเลย มันเกิดขึ้นมาเองเลยปิติขึ้นโอ้โห อะไรที่ขนาดนี้โอ้โหเพิ่งรู้ อยู่นี้เองโอ้ย มันปิติที่สุดเลยบอกว่าเงินร้อยล้านนี่จะมาเอาให้เลย ไม่เอาแล้วอืม ไม่เป็นปิติที่สุดแต่ตั้งแต่
อืม
นั้นมาผมก็มาเดินสมาธิตั้ง เดินจงกรมเลยเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยครับมันว่างในใจนะคล้ายว่าแต่ก่อนมันเป็นแค่มีพื้นอยู่นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรครับ
อืม
โล่ง ไปเลย
อืม ดีมาก
โล่งไปหมดเลย
ดีมาก
ครับ
อืมดีมากอืม
แล้ว
นะ
ที่มาด้วยกันเขากลับกันวันนี้หมดนะ
<laughs>
เออ
เออ
ฟังผมว่าเออดูที่มาด้วยกันแท้ๆทำไมรีบกลับก่อน เออน่าจะอยู่ให้สำเร็จพวกกัน เอาก็ไม่ว่าเขาละเขามีธุระ
เออ เออเออ
อืมเขาจบแล้วนะครับ
ก็จบแล้ว
อืมเออครับเขาเคยมาเขาบอกให้อาจารย์แล้วว่าเขาจบแล้ว
อืม
เขาจบก็อยู่บ้านแล้ว
อืม
ครับ แล้วก็
ก็ดีแล้วเวลาเรากลับไปเราจะได้บอกว่าเราก็จบเหมือนกัน
ครับ
เราจะได้บอกได้
เดี๋ยวจะ
เออ
ครับเดี๋ยวจะโทรไปบอก
โธ่ <laughs> ให้เขาดีใจใช่ไหม
ครับดีใจปักเลยโอ้โหไม่เคยดีใจอย่างนี้เลยเกิดมาชาติหนึ่งนะ
เออให้เขาโมทนา
โอ้ หมดเลยมันแน่นหน้าอกหน้าใจอดเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บโอ้โห เป็นไรนี่ตายเราทำมาเป็นอะไรที่นี่มาเจ็บมาป่วยมาตายที่นี่ลำบากอาจารย์
ไม่ลำบากหรอกที่นี่มีปืนเยอะ
โอ้คิดนะโอ้ที่อาจารย์สอนนี่เหรอสอนนักสอนหนาโอ้ยดูจิตดูจิตดู
<laughs>
ดูยังไงครับอาจารย์ครับ
อืม
เออ ดูดูดูเป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะอาจารย์ถามเลยผมว่าอ๋อมันเฉยๆครับ
อืม
เฉยๆเลยเออนะดูให้เฉยๆนั่นแหละ
อืม
อาจารย์บอกอย่างนี้ พอดีผมก็ตั้งใจดูไอ้เฉยๆเนี่ยนะเออแล้วก็ฟังธรรมะอาจารย์ไปเรื่อยๆเลย
<laughs> เออเออ
เออแล้วก็ มันเกิดขึ้นมาเองเลยครับ
อืมเห็นไหม
ครับ โอ้
ดีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทำตามผมเห็นไหมเลยได้ผลเลยดีมาก
โอ้ ยเนี่ย ทำเลยนะครับเอาธรรมะมาเปิดแล้วก็ฟังเอาจิตจ่อเลยจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรเด็ดขาดเลย อ๋อไม่ต้องยุ่งเลย จ่อจ่อจ่อเดี๋ยว ปั๊บเลยล่ะบุญบารมีระทึกโอ้ มันจึง รู้เลยล่ะก็ตัวเอง
เออ
อืมผมก็โอ้ชื่ออกชื่นใจขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับอืม
อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม อ่าโอเคตอนนี้รู้แล้วสาธุโมทนาด้วย
รู้ว่า ครับ
อ่า อ่าทางนู้นล่ะทางนู้นล่ะ